คลิปนี้ค่ะเราจะพามาชมนะคะบ้านสวนนะคะพร้อมที่ดินนะคะซึ่งเจ้าของขายในราคาไม่แพงด้วยนะคะเป็นที่ดินแปลงสวยนะคะที่มีด้านหน้าเนี่ยอยู่ติดกับถนนคอนกรีตเลยนะคะที่เรายืนอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ สวัสดีค่ะหนึ่งนุชนะคะจากทีมงานขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะคะคลิปนี้ค่ะเราจะพามาชมนะคะบ้านสวนนะคะพร้อมที่ดินนะคะซึ่งเจ้าของขายในราคาไม่แพงด้วยนะคะสำหรับ ที่ดินแปลงนี้นะคะก็จะอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านกุดเวียนนะคะหมู่ที่สี่ตำบลบัลลังก์อำเภอโนนไทยจังหวัดนครราชสีมาค่ะเป็นที่ดินแปลงสวยนะคะที่มีด้านหน้าเนี่ยอยู่ติดกับถนนคอนกรีตเลยนะคะอันที่เรายืนอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นถนนคอนกรีตด้านหน้าแปลงที่ดินของเรานะคะถนนคอนกรีตด้านหน้าแปลงที่ดินเนี่ยก็มีความกว้างห้าเมตรนะคะเป็น ถนนที่เส้นทางการเข้าออกสะดวกนะคะ ก็รถยนต์รถเก๋งเนี่ยสามารถวิ่งสวนทางเข้าออกได้นะคะสำหรับพื้นที่ของเรานะคะก็สามารถที่จะ เข้าออกได้ สองถึงสาม ช่องทางเลยนะคะ สามารถที่จะเข้ามาจากถนนลาดยางเส้นจากโนนไทยไปเทศบาลบัลลังก์ก็ได้นะคะ หรือจะเข้ามาทางบริเวณทางด้านฝั่งทางด้านคลองส่งน้ำด้านหลังก็ได้นะคะสำหรับข้อดีของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็เป็นที่ดินที่อยู่ในเขตของเทศบาลตำบลบัลลังก์นะคะ ห่างจากถนนลาดยาง มาเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ และด้านท้ายแปลงเนี่ยค่ะก็จะอยู่ ติดกับคลองส่งน้ำนะคะ เป็นคลองคอนกรีตนะคะ ซึ่งเป็นคลองระบายน้ำมาจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆกับคลองส่งน้ำเพียงแค่ ประมาณ ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเองนะคะ เป็นที่ดินแปลงสวยนะคะ ที่เจ้าของเนี่ยขายพร้อมบ้านนะคะสำหรับบ้านที่อยู่ภายในแปลงของเราเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่ยังไม่มีเลขที่นะคะสามารถที่จะไปยื่นขอเลขที่ได้กับทางเทศบาลนะคะสำหรับพื้นที่ของเรานะคะ ก็มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ เนื้อที่ หนึ่งไร่หนึ่งงาน แปดสิบห้า ตารางวาหรือเกือบหนึ่งไร่ครึ่งเลยนะคะ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดงนะคะ เจ้าของเนี่ยขายพร้อมบ้านนะคะ ในราคาเพียง เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ สำหรับแนวเขตของแปลงที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็ มีแนวเขตชัดเจนค่ะ ก็จะมีเสานะคะ มีหลักแนวเขตเนี่ยชัดเจนทั้งสี่ด้านของแปลงที่ดินนะคะ เป็นที่ดินที่ประกอบไปด้วยบ้านหนึ่งหลังนะคะ และก็มีสระน้ำด้วยนะคะ สองลูกนะคะ อยู่ด้านท้ายแปลงแล้วก็ด้านข้าง ของแปลงที่ดินนะคะ ก็จะมีสระน้ำทั้งหมดสองลูกค่ะ และมีพื้นที่สำหรับที่จะมาปลูกพืชผักผลไม้ได้ด้วยนะคะ ก็มีที่ว่างทางด้านหลังด้วยนะคะ และด้านข้างก็เป็นที่กว้างๆนะคะ สามารถที่จะนำรถมาจอดได้เลยนะคะ ก็ด้านข้างบ้านเนี่ยก็มีพื้นที่ที่กว้างนะคะ มาพัฒนามาปรับปรุงให้สวยงามได้นะคะสำหรับ พื้นที่ของเรานะคะ ก็ด้านหน้าเนี่ยติดถนนคอนกรีตเนี่ยมีความกว้างอยู่ที่ สามสิบ เมตรนะคะ ยาวลึกจากด้านหน้าแปลงถึงท้ายแปลงนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบ เมตรนะคะ ค่ะสำหรับตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ ที่ประกอบไปด้วย หนึ่งห้องโถงนะคะหนึ่งห้องนอนและสองห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องครัวด้วยนะคะ เป็นบ้านที่เราได้ปรับปรุงรีโนเวทเรียบร้อยทาสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สภาพเนี่ยใหม่เลยนะคะ พื้นเนี่ยก็จะปูไปด้วยกระเบื้องนะคะ ก็ปูกระเบื้องหมดทั้งหลังนะคะ เป็น ที่ที่เราได้ มาปรับปรุงมารีโนเวทเอาไว้แล้วนะคะ ซื้อไปก็สามารถที่จะย้ายเข้ามาอยู่ได้เลยค่ะ ประตูก็จะเป็นประตูบานกระจกแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูบานกระจกบานเลื่อนแบบนี้นะคะ ค่ะ และก็มีหน้าต่างเนี่ยก็เราจะใส่มุ้งลวดเอาไว้หมดทุกบานนะคะสำหรับบานหน้าต่างนะคะ มีความกว้างของห้องโถงตรงนี้เนี่ยก็ประมาณห้าคูณสิบเมตรนะคะความกว้างของห้องโถงภายในตัวบ้านเนี่ยก็มีเนื้อที่อยู่ที่ห้าคูณสิบเมตรนะคะ พื้นปูกระเบื้องเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับห้องครัวนะคะถัดจากห้องโถงมาเนี่ยก็จะเป็นห้องครัวนะคะห้องครัวก็ปูกระเบื้องแบบนี้นะคะแล้วก็มีตัวซิงค์เนี่ยค่ะมีซิงค์ที่เราได้ปูกระเบื้องเอาไว้แล้วนะคะก็สวยงามนะคะเป็นแบบกระทัดรัดนะคะสำหรับห้องครัวก็มีความกว้างอยู่ที่ห้าคูณห้าเมตรนะคะ มีหน้าต่างนะคะห้องครัวก็จะมีหน้าต่างมีประตูด้านข้างนะคะหน้าต่างก็จะเป็นบานกระจกบานเลื่อนนะคะแล้วก็จะมีมุงลวดค่ะ ค่ะอีกห้องนึงก็จะเป็นห้องนอนนะคะห้องนอนเนี่ยค่ะพามาชมห้องนอนนะคะลักษณะประตูก็จะเป็นประตูแบบ เป็นประตูไม้แบบนี้นะคะ แบบสวยงามค่ะ ค่ะแล้วก็ห้องนอนเนี่ยก็จะเป็นห้องนี้นะคะเป็นห้องที่มีความกว้างอยู่ที่ประมาณห้าคูณห้าเมตรเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีหน้าต่างที่เป็นบานกระจกแบบนี้แล้วก็จะมีมุงลวดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ความกว้างก็ห้าคูณห้าเมตรนะคะ ห้องน้ำภายใน ด้าน ห้องนอนเนี่ยค่ะก็มีความกว้างอยู่ที่ประมาณ สามคูณห้าเมตรนะคะยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะสำหรับห้องนี้ และห้องน้ำอีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำที่อยู่ติดกับห้องครัวค่ะ มีห้องน้ำที่อยู่ติดกับห้องครัวก็ จะมีความกว้างเนี่ยขนาดก็ สามคูณสามเมตรนะคะห้องสำหรับห้องน้ำห้องนี้ก็ ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะคะทาสีใหม่เรียบร้อยค่ะ เป็นบ้านที่ สามารถ เข้ามาอยู่ได้เลยนะคะ เนื่องจาก ทำไว้เกือบสมบูรณ์แบบแล้ว นะคะก็มีด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็น ความกว้างก็ประมาณห้าคูณสิบเมตรนะคะสำหรับห้องด้านฝั่งด้านหน้านะคะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องด้านหน้าค่ะ ค่ะตัวนี้นะคะก็สามารถที่จะมาปรับปรุงนะคะมาปรับปรุงได้นะคะก็มีความกว้างเท่าๆกับห้องโถงข้างในนะคะอันนี้จะเป็นส่วนที่เป็นส่วนหน้าสุดนะคะจะมาปรับเป็น ที่นั่งเล่นก็ได้นะคะหรือจะมาไว้สำหรับจอดรถก็ได้นะคะ กว้างอยู่ที่ห้าคูณสิบเมตรนะคะก็ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะบ้านของเราเนี่ยก็จะเป็นบ้านที่ไม่เคยมาอาศัยอยู่เลยนะคะ คือสร้างเอาไว้เจ้าของเนี่ยไม่ได้มาอาศัยอยู่จึง ต้องการที่จะขายต่อในราคาถูกๆค่ะอันนี้จะเป็นส่วนของตัวบ้านนะคะแล้วจะมีสระน้ำสองลูกนะคะเดี๋ยวพามาดูสระน้ำนะคะ เอ่อลืมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้เนี่ยก็มีพื้นที่ใช้สอยรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางเมตรนะคะสำหรับตัวบ้านของเราค่ะ ไฟฟ้าประปาเนี่ยพร้อมนะคะ อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเลยค่ะ มีประปานะคะได้เดินเอาไว้เป็นบางส่วนแล้วนะคะ แล้วก็ไฟฟ้าก็อยู่ด้านหน้าแปลงที่ดินของเราเลยนะคะ เป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตของเทศบาลตำบลบัลลังก์ค่ะ อยู่ห่างจากตัวเทศบาลมาก็ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรนี่ห่างจากเราไปก็ประมาณ สองกิโลเมตรนะคะ บริเวณนี้นะคะก็เป็นที่สูงนะคะ สูงกว่าระดับน้ำทะเล หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตรนะคะ ไม่มีประวัติน้ำท่วมค่ะ อยู่ห่างจากโรงเรียนบ้านโคกสวายนะคะ อยู่ห่างจากตลาดโคกสวาย ถนนสุรนารายณ์ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สองศูนย์ห้า เนี่ยห่างจากเราไปก็ประมาณ สิบสอง กิโลเมตรนะคะ ส่วนตัวอำเภอโนนไทยนะคะ ที่ว่าการอำเภอโนนไทย โลตัสโนนไทย โรงพยาบาลโนนไทยเนี่ยห่างจากเราไปก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ อันนี้ก็จะพามาชมตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นสระน้ำนะคะ สระน้ำเนี่ยจะอยู่ด้านข้างกับบ้านนะคะ และอยู่ด้านท้าย ของแปลงที่ดินด้วยอีกลูกหนึ่งนะคะ มีสระน้ำทั้งหมดสองลูกค่ะ ลูกที่อยู่ด้านหน้าสุดนะคะ สระน้ำที่อยู่ด้านหน้าสุดนี้ก็จะมี ความกว้างนี่ประมาณ สิบห้าคูณยี่สิบห้า เมตรนะคะ เป็นสระน้ำลูกยาวๆนะคะ ลูกเล็กๆยาวๆค่ะ เราสามารถที่จะมาพัฒนานำดินมาถมได้นะคะ หรือจะมาปรับแต่งสระเพื่อความสวยงามก็ได้นะคะ แล้วแต่สไตล์แล้วแต่ไอเดียความคิดของเรานะคะ คือมาพัฒนาปรับปรุงก็สวยงามนะคะ แล้วก็ ด้านหลังนี่ก็จะเป็นสระน้ำลูกใหญ่นะคะสำหรับสระน้ำด้านหลังนะคะ ก็ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบคูณสี่สิบ เมตรนะคะ ก็เป็นสระน้ำลูกใหญ่ๆนะคะ ก็ความลึกก็อยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เมตรค่ะ ก็เป็นสระน้ำที่ มาตกแต่งได้นะคะ หรือจะมาขุดให้ลึกกว่านี้เพื่อเลี้ยงปลาก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีส่วนถัดจาก หลังบ้านนะคะ ตัวหลังบ้านเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่โล่งๆแบบนี้นะคะ มาปลูกเป็นสวนพืชผักผลไม้เนี่ยได้นะคะ ก็มีพื้นที่กว้างอยู่นะคะ ดินก็เป็นดินดีด้วยนะคะ ดินก็เป็นสีดำๆนะคะ ปลูกพืชผักอะไรก็งามค่ะ ดินลักษณะของดินก็จะเป็นดินร่วนสีดำค่ะ ค่ะ ใครที่กำลังมองหาบ้านนะคะ เอามาไว้ซื้อไว้เพื่อพักผ่อนในยามเกษียณ หรือจะซื้อเอาไว้เพื่อวันหยุดพักผ่อนยาวๆ แนวของธรรมชาตินะคะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านที่เป็นธรรมชาตินะคะ ไม่แออัดค่ะ อยู่ในชุมชนอยู่ในหมู่บ้านเลยนะคะ เป็นที่ดินที่อยู่ในหมู่บ้านแต่ไม่แออัดนะคะ ด้านท้ายแปลงเนี่ยก็อยู่ใกล้ๆกับคลองส่งน้ำเลยนะคะ ก็เป็นคลองส่งน้ำคอนกรีตที่มาจากลำเชียงไกรนะคะ ก็จะมีน้ำใช้ตลอดทั้งปีนะคะสำหรับ คลองด้าน ข้างแปลงที่ดินของเรานะคะอยู่ไม่ห่างไกลจากคลองนะคะห่างมาประมาณก็ประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นเองนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหาที่ดินพร้อม บ้านสวนนะคะไว้พักผ่อนก็แปลงนี้ก็น่าสนใจนะคะเอกสารสิทธิ์ของเราเนี่ยเป็นโฉนดคุดแดงนะคะเนื้อที่หนึ่งไร่ หนึ่งงานแปดสิบห้าตารางวาหรือเกือบไร่ครึ่งเลยนะคะขายยกแปลงในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะพร้อมบ้านนะคะไฟฟ้าประปาพร้อมค่ะเส้นทางการเข้าออกก็สะดวกด้วยนะคะเป็นพื้นที่ในเขตเทศบาลนะคะ ใครสนใจก็สามารถที่จะแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดทาง เจ้าของโดยตรงได้นะคะเบอร์โทรเจ้าของก็จะเป็นเบอร์ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เก้า แปด สามนะคะหรือจะแอดไลน์มาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เก้า แปด สาม ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเบอร์โทรกับไลน์เนี่ยอันเดียวกันนะคะใครที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ